ก็ตามจีบเราเหมือนกัน
โอ๊ยมันปกติอะค่ะ เราโสดอะใครจีบก็จีบไปเหอะ เราโอเคหมดอะค่ะ
แสดงว่าเขาจีบ
แต่เรื่องจะติดหรือไม่ติดเราบอกไม่ได้เหมือนกัน
แสดงว่าเขาจีบจริงใช่ไหมคนเนี้ย
จีบค่ะ ก็ตามจีบตามปกติอะค่ะ อย่างที่บอกว่าแพทไม่ได้คุยกับคนคนเดียว หรือว่ามีแค่คนคนเดียวมาตามจีบ แล้วก็อย่างที่ทุกคนแบบอุ๊ยคนนี้ต้องเข้าวินคนนั้นต้องชนะเห็นกับมันไม่ใช่เลยอะตอนนี้ทุกคนเป็นเพื่อนแพทหมด แล้วถ้าสมมติว่าคุณรับว่ารับไม่ได้ว่าคุณจะเป็นเพื่อนเราไม่ได้ก็ออกไปก่อนได้เลยอะ
แต่เราคนนี้มานานยังคะ
ไม่นานค่ะไม่นานแต่ว่าแค่แบบ คือเอาทั้งหมดทั้งมวลที่มีเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยด้วยซ้ำจริงๆมันควรจะอยู่ในมุมของเขาหรือว่าอยู่ในมุมของเรา ไม่ควรที่จะแบบมาทำให้มันเป็นกระแสหรือเป็นประเด็นเพราะมันยังไม่ใช่และเขาก็ยังไม่ใช่ตัวจริง และแพทก็ยังไม่อยากมีตัวจริงเพราะฉะนั้นการที่การมาเป็นกระแสแล้วแพทต้องมาตอบคำถามแบบเนี้ยแพทรู้สึกแบบมันยังไม่ใช่อ่ะ
แสดงว่าเราไม่โอเคกับที่เขาแท็กไอจีมา
ไม่ เราไม่ได้โกรธค่ะเพราะตอนก่อนที่เขาจะแฮชก่อนที่เขาจะแท็กเราอะเขาโทรมาถามเราว่าเขาแท็กได้ไหมซึ่งตัวเราไม่รู้ว่าการแท็กของเขาคือแบบอาจจะแท็กหลายคนซึ่งมันไม่ใช่รูปคู่ไม่ใช่รูปอะไรแล้วเราก็ไม่รู้เราจะเหมือนเราจะหวงแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราจะทำตัวดังหรือจะหยิ่งไปทำไมอย่างเงี้ยรูปก็ไม่ใช่รูปเราไม่ใช่รูปคู่แล้วเราก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาแท็กกี่คนเราคิดว่าเขาคงแท็กเยอะอะแต่พอทำไปทำมากลายเป็นมีชื่อเราคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นประเด็น
แล้วเราหลังจากมีข่าวอย่างนี้แล้วเราคุยอะไรกับเขาไหม
ได้คุยกับเขาไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะนับตั้งแต่วันที่มีข่าวจนถึงวันนี้ไม่มีการคุยกันเกิดขึ้น
เรารู้สึก
เหมือนแบบเราแบบให้สัมภาษณ์ไปแล้วแบบว่าเหมือนประมาณโกรธแบบ
เราโกรธหรืออะไรไหม
คือแพทเฉยๆกับทุกเรื่องอะค่ะอย่างที่บอกคือหนึ่งเลยนะคะใครจะจีบแพทตอนเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาแล้วหลายๆคนก็ชอบมีปัญหาว่าทำไมช่วงนี้แพทถึงมีข่าวแต่กับผู้ชายน่าเบื่อจังเลย แพทจะบอกว่าพี่ๆนักข่าวก็ตามแต่เรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่คุณได้เสพข่าวแบบนี้ทุกวันมันไม่ใช่ความผิดของแพทและการที่มีผู้ชายหรือใครเข้ามาจีบแพทมันก็ไม่ใช่ความผิดของแพทนะคะเพราะตอนนี้แพทโสดแล้วแพทก็มีสิทธิ์เลือกในหลายๆอย่างถูกปะคะการที่บางทีมีข่าวเราออกมาใน Facebook หรือว่าตามฟีดหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ทุกสื่อแล้วก็จะมีพวกแบบเกลียนคีย์บอร์ดหรือนักเลงคีย์บอร์ดเข้ามาแบบเบื่อจังเลยทำไมมีแต่เรื่องผู้ชายไม่มีเรื่องอื่นแล้วหรือยังไง ก็ทุกคนเขาถามแพทแต่เรื่องนี้แต่จริงๆแพทก็ยังมีเรื่องอื่นในชีวิตแต่ในเมื่อถามเรื่องนี้แพทก็ยินดีตอบอย่างเรื่องผู้ชายจริงๆมันไม่ควรจะมีออกมาด้วยซ้ำเพราะก็ยังไม่มีใครใช่คุณอยากจะจีบคุณก็ควรจะอยู่ในมุมของคุณทำให้มันอยู่ในถูกต้องรู้ด้วยว่าจุดยืนของแต่ละคนมันเป็นยังไงแต่พอมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าแพทต้องออกมานั่งตอบคำถามจากที่อยู่นิ่งๆก็ต้องออกมาตอบคำถามเรื่องผู้ชายอีกบางคนก็เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจแพทก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อย่างล่าสุดเขา
เราได้เห็นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ไหม
แพทไม่อยากจะพูดหรือแบบว่าพูดในเชิงที่เขาไม่ดีอะแพทเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะแค่อยากแท็กเฉยๆแต่มันก็เราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบเป็นแค่เราคนเดียวที่กลายเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารูปก็ลงไม่ใช่รูปเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราให้สัมภาษณ์ไปเหมือนค่อนข้างชัดเจนว่าไม่โอเคที่ทำอย่างงี้แล้วแบบทำให้เขาหายไปเงียบไปเลยเหรอ
เขาไม่ได้หายนะคะเพียงแต่แพทแค่ยังไม่มีเวลาจะคุยกับเขาแบบจริงจังว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้หายนะ
ก็ยังมีทักมา
ถูกเขาไม่ได้หายเลยค่ะเพียงแต่แพทเนี่ยแหละที่ทำงานแล้วก็นู่นนี่นั่นจนแบบไม่มีเวลาคุยกับเขาจริงจังอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษทุกอย่างขอโทษตลอดเวลาอะไรเงี้ยเลยบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องใครผิดหรอกแพทเองก็เป็นคนอนุญาตให้แท็กเพราะแพทเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างงี้เราก็นึกว่าโอเคแท็กหลายคนก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมีปัญหาปุ๊บเราก็บอกเราก็โทษใครไม่ได้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปแล้วกัน
กับอย่างงี้จะให้เขาจีบได้อยู่ไหมครับหรือว่าต้องหยุดไป
คือ
คะแนน
เลย
ณตอนเนี้ยค่ะ
เขาจะลดลงไหม
คือแพทบอกไปแล้วว่า แพทไม่อยากเดือดร้อนเรื่องอะไรอีกแล้วอะแล้วแพทก็บอกชัดเจนชัดเจนนะคะว่าแพทยังไม่อยากมีแฟน และแพทก็อยากมีแค่เพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณยืนอยู่จุดที่แพทบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เราได้ฟังที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์หรือยัง
ยืนยันว่าจะจีบ
ไม่ได้ฟังอะไรเลยอะค่ะไม่ได้รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามีข่าวแค่นั้นเอง
เขาก็โดนขุดคุยว่าเขาเจ้าชู้เขายืมเงินผู้หญิงอันเนี้ยเรารู้มาก่อนไหมคะ
แพทไม่ได้สนใจอะคืออย่างงี้ณตอนเนี้ยแพทไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษจนถึงขนาดจะต้องไปศึกษาเขา แพทผ่านทุกคนเลยผ่านตรงนี้หมายถึงว่า เป็นเพื่อนกันหมด ถ้าวันหนึ่งแพทอยากมีแพทถึงจะค่อยๆไปนั่งศึกษาว่าเขาณตอนเนี้ยที่แพทไม่ได้ใส่ใจใครเลยเพราะแพทยังไม่อยากมีแฟนแพทก็ยังยืนยันคำเดิมแพทยังอยากอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วก็ยังอยากโสดอยู่ไอ้เรื่องผู้หญิงขุดคุ้ยเนี่ยแพทก็เห็นพร้อมๆกับที่มีคนเอามาบอกเราว่าอย่าไปคบนะอย่างงู้นอย่างงี้แล้วก็กลายเป็นตัวเขาเองที่พลาดที่กลายเป็นว่ามีคนมาขุดคุ้ยเขาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นน่ะเพราะเราไม่ได้เป็นไรกัน
อืม อือฮึ แต่อันเนี้ยไม่เป็นแฟนก็ยังเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้อยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ยังเป็นเพื่อนยังคุยกันได้เพียงแต่ว่าณตอนเนี้ยที่เรามีไม่ได้คุยกันตั้งแต่มีข่าวมาเพราะแพทไม่อยู่เลยอย่างวันเนี้ยเขาเพิ่งบินกลับมาจากพิษณุโลกมาถึงพี่พศก็ตามตัวให้มาถ่ายหนังอะไรเงี้ยมันยังไม่มีเวลาที่จะแบบถามถึง ต้นสายปลายเหตุหรือแม้แต่จะอ่านบทสัมภาษณ์เขาที่เขาให้สัมภาษณ์เลย
อย่างตัวเขาเองถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นแฟนเราได้ไหมคะใน
อืม
ตอนนี้แพทตอบไม่ได้เลยอะค่ะ
อนาคต
ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมตอบไม่ได้เลยเพราะแพทอยากอยู่อย่างงี้ก่อนอะแพทว่าชีวิตอย่างงี้มันโอเคแล้วอะค่ะ
แต่อย่างคนนี้ก็เหมือนจะมาวินเพราะว่าอย่างวาเลนไทน์ก็เป็นเขาใช่ไหมครับที่ลูกโป่งสีส้ม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อบีนะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกแต่แฟนคลับพาคินเราก็ไปหนักเหมือนกันนะครับกระหน่ำ Summer Sale มากเลยครับ
คือ เอางี้ คืออย่างที่บอกเรื่องกระแสคู่จิ้นนะมันเป็นกระแสที่เราไม่ได้ตั้งใจพี่โน่เองก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ มันมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เรารับคือสิ่งดีๆทั้งหมดเลยอะไรที่เราที่ไม่ดีเนี่ยแพทกับพี่โน่ไม่ขอรับทั้งคู่แล้วพี่โน่เขาก็ไม่ได้ออกมาปกป้องแพทหรืออะไรแบบคือเขาคงจะเข้าใจเราสองคนเข้าใจในทิศทางเดียวกันว่าพอมีกระแสมันก็กลายเป็นสิ่งที่ว่าเราสองคนน่ะดีใจนะที่มีคนรักเราสองคนมากขนาดนี้แต่อย่างที่พี่โน่กับแพทก็พูดชัดเจนมาโดยตลอดตั้งแต่ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ว่าเราสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันน่ะมันดีอยู่แล้ว เพราะด้วยว่าหนึ่ง พี่โน่ก็เคยพูดมาแล้วตั้งแต่แรกว่า ตอนนี้ที่เราเป็นเพื่อนกันเราแซวกันได้เราทำงานด้วยกันได้เราให้เขาจิ้นกันได้แต่ถ้าวันหนึ่งเราเป็นแฟนกันมันก็จะต้องมีคำว่าเลิกมีคำว่าทะเลาะกันมีคำว่าไม่ใช่มีคำว่าใช่แล้วมันก็จะไม่สนุกแบบนี้แล้วแล้วก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไร จะไม่ happy เหมือนตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมันน่าจะโอเคแล้ว
นักบอลใช่สเปคไหม
แพทไม่มีสเปคค่ะแพท ไม่ได้เลือกคนที่ต้องเป็นนักบอลเป็นอะไรแพทเลือกคนที่เขาโอเคจริงๆ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้